บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอคุณนะก็ได้ครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง ครับไปเล่นน้ำครับผมเล่นน้ำนะครับผม น้ำอ่างนะครับผม เอสในกับอิกกี้ซียูนะครับพาไปเล่นน้ำมองเขาเปิดน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะตามไปเบิ้งน้ำพระเจ้าครับว่าสิม่วนสมใดนะครับผม นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับพี่น้อง ที่โดดเล่นน้ำมอง เปิดน้ำเนาะ อากาศร้อนๆนะครับอากาศร้อนมากนะครับวันนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดน้ำหรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดน้ำก็ถือว่าเจียวโอกาสดีนะครับผม นี่ก็พื้นที่นาปรังครับหลายครับเป็นเกือบพันไร่เกือบ500 ไร่พันไร่ผมว่า จะมีคลองน้ำจ่ายน้ำไปนะครับมาถึงครับพี่น้องโอ้โหบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะโอ้โหพี่น้องเปิดน้ำจังหวะดีพอดี ไม่อยากจะเชื่อว่าน้ำพอดีเล่น
สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านเรามาถึงตรงไหนนี่
โอ้โห เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
หัวกะโหลกเปิดน้ำ เขาเรียกว่ากะโหลกเปิดน้ำ
ประตู เรียกว่าที่เปิดน้ำ
ที่เปิดน้ำ
นี่ และที่สำคัญอันนี้เว้าพื้นสมัยตอนข่อยน้อยๆ
อ่าง
ข่อยมาเล่นน้ำอยู่นี่ซุมื้อ
จ้าเจ้
ทุกวัน
แล้วมื้อใดข่อยปวด สมมติอาบน้ำเขาปวดฉี่ข่อยลอยเลย
ไหว
ตาย
ข่อยเคยเห็น
ว่าอยู่แต่ก่อนขี้ใครอ่ะ
นี่ผมไปเล่นกับเพื่อนๆผมปวดฉี่
โป้หน่อยโป้หน่อย
นะ
โป้หน่อยโป้หน่อยเจ้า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  นี่แหละครับบ้านเฮาครับทักทาย
ล่าสุดใน FC
ทักทายทุกคนครับผมมีแบ่งพวกไปครับผม
เพราะว่าไม่รอช้าดีกว่า
ครับผมโดนเลยโดนเลย
เอา <laughs>
เดี๋ยวบาโซขอ
เพราะอะไรเมื่อยปัญญาบักกันใน
เฮ้ย มันต้องจัด
จัดหน่อย
นะ FC
ตอนเย็นก็จัดเย็นเย็นคือเลยตอนเย็นนี่พูดมากนี่
ไหนไม่รอช้าครับย้อนไปเด็กนะจักปีแล้วไม่ได้กระโดดตรงนี้อ่ะ
ไอ้นาย
ปีแล้วไม่ได้กระโดดนี่
ตั้งแต่เด็ก
น่าเห็นไหม
ตั้งแต่จบม.3 ม.3 นี่แหละ
ตอนนี้ก็อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วเนาะ
ใช่
มันต้องมี20บวกๆแล้วมั้งปานาน่ะ
ไอ้นายอย่าโดด
ปีบวก
ท่าเดิมนะถ้าสมัยก่อนอย่าเอามาใช้นะ
ๆไอ้นาย
โอ
โอ้้ยน้ำกระจายพี่น้อง
ยพี่น้อง คนอะไรน้ำหมดเลย
เย็นมากเลย
เย็นวะ
น้ำแห้งเลยครับพี่น้อง
ดอกเป็นเลอะล่ะดอกเป็นเลอะล่ะ
สุดยอดวะ
น้ำแห้งเลยครับผม
เย็นวะ
ล่าสุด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 เอ็ดไนก็โดดน้ำแล้วนะครับผม
ตีลังกาวะตีลังกา
ไม่จะเหยาะเยะแล้วนะครับ
ตาอันตู้ไปได้กี่ได้
ดูครับพี่น้องดูล่าสุดเดกึมคน
แต่
เดกึม
นี่คือเป็นห่วงนะ
ไปห่วงเอ็ดไนมากมายนะครับผม
โอ้ยเย็น
กลัวน้ำดูดนะครับผมพี่น้องโอ้ตายกลัวน้ำดูด
ดอกไปตีละกาตีละเกิมขวาเติมมึง
ไอ้นาย ลองตีลังกาแล้วเอาคอลง
อะไรอะไรปลอกก้อนขี้ละ
เนาะ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เย็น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 
สุดยอดน้ำเย็นไหม
ปาดเย็น
นี่ครับน้ำจะอ่างเก็บน้ำผมเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ
โอ้รู้แบบนี้เอาสบู่มาด้วยเนาะ
นั่นดิเปซ่าด้วย เดี๋ยวขึ้นดูน้ำข้างบนก่อนนะครับพี่น้อง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ดิไอ้ไม่ทันเลยโอ้โหพี่น้อง เดี๋ยวไปแข่งซีเกมเลยนี่
เอาด้วยเอาด้วย
แม่เอาเต้าตัวมึ ละกันไหน
โอ้ย น้ำกระจายครับน้ำกระจายครับผม น้ำกระจาย
ตรอยเปลือไปที่
มันอ่ะ
เดี๋ยวคือมึงได้เดียวเดี๋ยวคือได้เดียว
ว่าเลย
เต็มไปแล้วครับเดี๋ยวคือด่าปากครับผมแต่ว่าแกใจดีครับใจดีนะครับผม้
โอ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคือเป็นคนที่ปากร้ายครับแต่ว่าใจดีนะครับพี่น้อง
ความมวน
ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะครับ นิสัยดีนะครับผม
ว่าละว่าละ
ครับ เนี่ยจ๊ะเอ๋ เอ็ดไนก็เคยพามาดูครับตรงนี้นะครับผมอ่างเก็บน้ำ
มันโดนสามารถกีกระดองดีๆ
อ่างเก็บน้ำห้วยหินกองนะครับผม
เลิกอ่ะที่จุดเต้น
ตามโครงการพระราชดำริของ
ได้
ในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมสร้าง
รู้เรื่องไหน
อ่างเก็บน้ำให้ประชาชนได้ใส่สมัยก่อนนะครับสมัยปี น่าจะใส่มันปี23นะ2523นะครับผม เดี๋ยวยังกึมพี่น้องมือเดี๋ยวยังกึม
ว่าเลยกันไหน
สวนน้ำบ้านค่อย
เออเออ เยอะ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 
เดี๋ยวพ่อใหญ่
เออเออ เรียกผู้ใหญ่ไม่คุยแล้ว
เดี๋ยวพ่อใหญ่ มาแม่บ่อาบน้ำบ่
ไม่คุยแล้วเรียกผู้ใหญ่
เอาลูกพี่
เออเจ๋วเจ๋วเจ๋ว ได้อยู่
ลงมาก่อนลงมาก่อน
อย่า ทำอย่างนั้นเลย ฮ่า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 ครับผม
สันเขื่อนนะ
โอ้โอ้โอ้
ม่วนครับพี่น้อง
เย็นครับเย็น
สนุกสนาน
วันนี้ร้อนมากครับผมร้อนทั้งวันเลยครับวันนี้ มีโอกาสได้มาปลดปล่อยความร้อนนะครับผม
เย็นเนาะ
วันนี้ร้อนทั้งวัน
ใสด้วยแหละ
วันนี้อากาศมันร้อนแต่ว่าน้ำเย็นเลย
เออใช่
มีแห้งขนาดโดนน้ำลูกพี่เอ้ย
โอ้ จริงดิ
มีแห้งเลย
เออก็รู้อยู่
อากาศร้อนๆอู้คักขนาด
ถ้ามีสบู่ไฟซ่าเสร็จน้ำนะเสร็จแล้วนะ
เรียบร้อยสิ
เออ
เฮ้ย ดูแอนนายจะโชว์อีกหนึ่งผลงาน
เอ็ดไนไม่ได้สัมผัส
ว่าละกันไหนพอเต้าถึงมึงละกันไหน
ล่าสุดเอ็ดไนครับเอ็ดไนไม่ได้เจอน้ำอ่างมา30 กว่าปีนะครับผม ได้ระบายความคิดถึงอย่างล้นหลามตีลังกา3
ไอ้ยะ
รอบนะครับผม
เลยไม่ต้องตีละกาเลยพอเต้าถึงมึง
ตอนนี้ตีครั้งที่4โอ้ย
เออ
โดนห้ามจากแดงยังกึม
ปูยุกันยุปูยุ
แต่รถตั้งดูไปดีน้องก็ตะเด็ก
คืนนี้นายต้องจัดเต็มแล้วพูดมาเลยนะ
เก็บหัวเลย
โอ้ย
เอ้ย
มันไม่น่ารักเลย
มวนมวน
โอเคโอเค
มวนมวน
เย็นมากมากครับ
เย็น
หัวละหัวละ
เย็นอยู่สบาย
ครับน้ำ
นายหัวละมาโจ้นาย
นี้เขาเปิดลง
หัวไว้
นาปรังครับลงไปใส่นาปรังนะครับพี่น้อง
ไง
โอ้กล้องใหม่ขากล้องใหม่ครับ
ม่วนเนาะ เออ
ขากล้องใหม่ XGCU เจลเลยนะครับผมไม่เกะกะนะครับผม
ไม่มีเรา
เอาลองลังกาหลังดูสิ
ยืดได้
หัวละไม่
ลังกาหลัง
นะครับผม
สตะละ
ได้หมดแล้ว
เลิกที่กูดีละ
เอ๊ะ
ลังกาหลังอะนะ
เอ้ยท่านะท่า
ฮะ
ม้วนครึ่งนะม้วนครึ่งแล้วก็เกลียวปล่อย
ตัว
เกลียว
ทำยังไง
ม้วนครึ่งเกลียวปล่อยครึ่งรอบแล้วก็
ทำยังไง
ตีลังกาก็ ครึ่งรอบไง
ไอ้ยะ
เออทำดิ
เหมือนทำเป็นนะ
เอ
เนาะ
อ
ขอดูตัวอย่างได้ไหม
ถ้าผมลงอายคุณอายได้เลย
ขอดูตัวอย่างได้ป่ะ
เออไม่ลงแล้วมันไม่ลงแล้ว
<laughs> ไม่เอาสักหน่อยป่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวพาเด็กน้อยอาบน้ำนะครับผม กะ
มันหนาว
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนครับผม กะมาปลดปล่อยความฮ้อนนะครับผม กะสนุกสนานกันนะครับผม อันนี้ครับชีวิต
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ชีวิตบ้านนอกนะครับผม กะแบบนี้แหละครับผม กะเล่นน้ำเล่นท่าตามธรรมชาตินะครับผม โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม รอคุณรักใด สวัสดีครับ